สวัสดีครับ ผมชื่อไวท์เดอะดากอนนะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องเป็น Harusaki เนาะเพราะเราเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เพราะว่าอะไรเหรอ ก็เราไปทำการ์ตูนแอนิเมชันก็เลยเปลี่ยนชื่อเนาะ ก็ไม่อยากอธิบายเยอะนะครับ ก็เราจะมาสอนในการจัด deck แคนออราเคิลทิงแทงนะครับ ของภาค G ที่ผสมของ V นะครับ ก็จะเรียกว่าพรีเมียมนะครับ มาก็จะอธิบายตั้งแต่เกรด0ถึงเกรด4นะครับ ว่าใส่ตัวอะไรบ้าง trigger ก่อนเลยนะครับ ใส่ Critical Trigger นะครับ ของภาค V 4ใบนะครับ แล้วก็ Draw Trigger ที่เป็น PG นะครับ4ใบ ต่อมานะครับคือ Critical Trigger V นะครับ เฮ้ยไม่เห็น ก็ใส่มา4ใบนะครับ ต่อมาคือคีเก่านะครับ คือ คีของ Battle Sister นะครับ บัฟฟินนะครับ ใส่มา4ใบเพื่อเอามารีกองนะ แล้วก็ เหยี่ยวเทพนะครับ ใส่มาใบหนึ่งก็เป็นตัวเริ่มนะครับ ต่อมานะครับคือเกรด1นะครับ ที่ใส่ ก็คือ ซุคุโยมินะครับ เกรด1ใส่มา4ใบอยู่แล้ว เพื่อมา search หานะครับเพราะเราเล่น ride chain กัน ต่อมานะครับคือ ตัวใหม่นะครับ ก็ตัวใหม่ถือว่าเป็นตัวใหม่แล้วกัน พอมันชื่อเก่า Circle Mega นะครับ ก็ใส่มา3ใบที่ใส่มาเพราะว่าเอามาการที่เราไม่เจอซุคุโยมินะครับ ก็จะเป็น ride เป็นแวนแทนนะครับ ตัว ที่3นะครับคือ จิมินี่นะครับ ใส่มา3ใบก็เอามาใส่มา boost แรงกับ มาหงาย dam นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเขาหรอกแต่มาเผื่อไว้นะครับ ตัวที่4นะครับ คือกระต่ายขาวอิดาบะนะครับ หลายคนก็สงสัยนะทำไมถึงใส่มา เพราะเราจะเน้นการเอาการ์ดเกรด3เข้าทรงง่ายๆนะครับ ก็คือใส่กระต่ายขาวอิดาบะเนี่ยแหละครับ สุดท้ายนะครับ คือตัวทิ้งสไตล์นะครับ2ใบกระต่ายขาวอิดาบะ2ใบกับสไตล์2ใบ เซอร์เคิลเมกัส2ใบนะครับจิมินี่3ใบ โอ้ขอพูดผิดนะครับเซอร์เคิลเมกัส3ใบ แล้วก็ซุคุยมิ4ใบ พูดซ้ำซ้อนเนาะ <laughs> เอาล่ะนะครับ ต่อมาคือเกรด2นะครับ ซุคุยมิเกรด2ก่อนเลยนะครับ4ใบ ต่อมาคือเซเดนทอมนะครับ3ใบ แล้วก็ โฮมิสดอเตอร์3ใบนะครับ หลายคนก็ งงเนาะที่ทำไมใส่ดอเตอร์ หรือหลายคนก็อาจจะรู้แล้ว ที่ผมใส่ดอเตอร์มา เพราะว่ามันมี skill การไม่ถูก retire นะครับ แต่สามารถเลือกเป็นเป้าได้ ทำไมหลายคนก็งงว่าทำไมถึงเลือกเป็นเป้าได้ เพราะว่าในกรณีที่เราเจอ clan ที่ยิง rear เราโดยความสามารถเราต้องเป็นคนเลือก เราสามารถเลือก daughter ได้ ถ้าเราเลือกยิง daughter แต่ daughter บอกว่าไม่สามารถถูก retire ได้ daughter ก็จะยังอยู่ในสนามนั้นนะครับ ก็คือผู้แข่งก็จะใช้ skill การ retire เบ้าไป ก็คือไม่เกิดผลอะไรใดๆนะครับ โอเค ใส่มาประมาณนี้นะไซเลนทอม3 daughter 3แล้วก็สุคุ4นะครับ ไซเลนทอมก็ตัวใหม่ที่ใส่มานะ ก็มันห้าม normal guard ครับ ต่อมาคือเกรด3นะครับ แน่นอนสุคุยูมิ4ใบนะครับ แล้วก็ตัวที่3ตัวที่2นะครับ เกรด3ตัวใหม่ Imperial Daughter นะครับ ของภาค V มันมี gift ให้เราสามารถได้ gift ด้วยนะครับ ที่ใส่มาในกรณีที่เราไม่มีตัวเล่นคือไม่สามารถ stride ได้ หรือเราไม่รู้ว่าจะ stride ตัวอะไร หรือไม่มีอะไรให้ stride นะครับ เราสามารถเล่น Imperial Daughter ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามัน ride ลงมาและการ์ดที่มันทับลงไปเป็นเกียร์3นะครับ พลังจะบวก 15,000กับ1 cri นะครับ แล้วก็สามารถ soul blast เพื่อบวก 6,000 ได้ ก็ตีแรงมาก ตีแรงสุดๆเลย แต่เราจะได้ protect ขึ้นมือด้วย ก็คือเราได้ PG แน่นอน1ใบนะครับ ในการ ride ตัวที่3นะครับคือวิกดอเลียสเดียนะครับ คือกวางนั่นแหละครับ ที่หลายๆคนเรียกกันนะครับ ใส่มา2ใบที่ใส่มาเพราะว่าเราจะมาเอาคีมาเรียง top ไว้บนสุดนะครับ2ใบรับประกันแน่นอน โอเค แล้วก็บวกแล้วเราสามารถเลือก unit 6ใบนะครับเพื่อบวก10,000 10,000ได้นะครับ ก็ถ้าเราใช้ skill แล้วเรา unit ทุกใบของเราจะบวก 10,000เลยนะครับ ก็ใส่มาประมาณนี้ ใส่มาเน้นการโจมตีพลังแรงๆเลยนะครับ ต่อมานะครับคือเกรด4คือวาคาฮิโรเมะนะครับ แนะนำให้ใส่4นะครับ ผมมีแค่2ใบ แนะนำให้ใส่4แต่ถ้าใครอยากใส่ แต่ถ้าใครมีแค่2ใบ แนะนำให้ใส่ GB 8นะครับ แล้วก็ G Guardian 5ใบนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ตัวนี้นะครับ หรือตัวอะไรก็ได้ เช่นอามาเทเรสึก็ได้นะครับ เพิ่มมาอีกใบหนึ่ง ก็ผมใส่ G Guardian นะครับอามาเทเรสึใบหนึ่ง แล้วก็วาลัว3ใบนะครับ ที่ใส่มาก็เอามามันมีชิวหมื่นกับ soul charge แล้วดูการบนสุดได้นะครับ ตัว stride ตัวต่อมานะครับ คือซุคุยูมิเกรด4แน่นอนอยู่แล้วครับ ต้องใส่ เพราะเราเล่นซุคุยูมิเราจะเอาการ์ดซุคุยูมิเข้า soul ก็คือเราจะเอาซุคุยูมิเกรด3เข้า soul นะครับ ตัวต่อมานะครับคือ ซูซาโนโอะนะครับที่เป็นเกียร์4ร่างที่2นะครับ ใส่มาเพราะว่ามันมีพลังบวก 5,000 กับ1 crit นะครับในความสามารถพยากรณ์ ตัวสุดท้ายนะครับคือซูซาโนโอะร่างแรกนะครับ เราจะมาเน้นพลังบวก 2,000 ให้ unit ทุกใบนะครับของซูซาโนโอะ ก็ deck นี้ผมจะมาให้สำหรับคนที่มันบ้าพลังสุดๆมาเล่นกันเลยนะครับ deck นี้ไม่มีความสามารถตายตัวอยู่แล้ว ก็ ขอแบนเป็นเกรด3นะครับ มี soul เกรด3 1ใบนะครับหรือมากกว่าก็คือ2ใบก็ได้นะครับ แล้วแต่ยังไงก็ได้ที่หลายคนจะ ขอแค่มี soul เกรด3 2ใบพอแค่นั้นนะครับ ง่ายๆเรา stride เป็นซูซาโนโอะนะครับ ก็ G เบรก3ครับ อ่ะเรามี G หงาย1ใบใช้ skill มันก็หงายตัวมันนะครับ อีก1ใบก็จะมี G เบรก3แล้ว ต่อมาคือ เราต้องมีตัวเลขตัวมาทำ ทางโจมตีสูงๆหรือมีการ ยืนที่สามารถตีคู่แข่งได้ก็คือ2ตัวนี้นะครับ ขอตัวไหนก็ได้ในสนามมีทั้ง2ใบอย่างละ2ใบก็ได้หรืออย่างละใบในสนามก็ได้นะครับ ถ้าเจอคังเอโร่ให้ยืนอี ดอเตอร์2ใบเลยนะครับในการกันกิฟฟิน จะมายิงนะครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่ถูก retire จากความสามารถนะครับการกิฟฟินได้แน่นอน เซนทอมก็จะไปเจอกับ clan อะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะไม่ให้คู่แข่งการ์ดด้วย normal นะครับก็คือ คู่แข่งจะไม่สามารถเอา normal มากันได้เช่น PG อะไรพวกนี้นะครับส่วนมากก็ บางคนก็จะแค่บาง clan จะใส่ PG เก่านะครับเช่น PG พวก PG เกรดหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครจะใส่ PG ดอหรือ PG เกรดหนึ่งนะครับก็ใส่มาเผื่อไว้ แต่ถ้าจะลดจำนวนที่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่3กำลังพอดี ดอเตอร์ก็ใส่3กำลังพอดีนะครับเพราะว่าเจอ clan อะไรก็ได้เหมือนกัน เจอ
เจอกับไคโร่นี่ตบยับ
นี่ตบยับเลยครับไอตัวนี้ เพราะมันไม่ถูก retire จากความสามารถ แต่ถ้าโดนเลือกช่องก็ แล้วแต่เวรกรรมนะครับ <laughs> อ่ะตัวต่อมานะครับคือกวางในสนามนะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งนะครับขออะไรก็ได้ จิมินี่ โซโคเมกัสนะครับ แล้วก็กระต่ายขาวอิดาบะ อะไรพวกนี้ ซุคุก็ได้นะครับซุคุยังมีได้เหมือนกันนะครับเกรดหนึ่งอะไรก็ได้ได้หมดเลย แต่ในกรณี ของกระต่ายขาวอิดาบะนะครับที่ใส่มาเพราะว่า เราไม่มีเกรด3ใน soul คือเรายังจำเป็นคือเป็นช่วงที่เรา ต้อง ride แล้วเราไม่สามารถจะ soul เกรด3เข้าไปได้ แล้วเรามีกวางอยู่ในสนามแล้วเรามีเกรด3อยู่ในมือเหมือนกัน เราก็สามารถ call กระต่ายขาวเพื่อเอาการ์ดเกรด3เข้า soul ก่อนได้นะครับ ก็ใส่มาเพื่อเอาเกียร์สาม soul ยัด soul แค่นั้นเฉยๆเพื่อเอามาเล่นกวางแค่นั้นไม่มีอะไร โอเคนะครับ ก็ แค่นี้แหละเราก็ call กวางลงไป soul blast 2นะครับ ขอเป็นเกียร์3ทั้ง2ใบเลย เปิดการ์ด7ใบมันสุดนะครับ ก็ขอให้7ใบนั้นมีคีก็พอ คือผมไม่อยากเอามาวางให้มันรกๆนะครับ ก็เปิดมา7ใบขอมีคี2ใบพอ ถ้าเจอใบเดียวก็ แล้วแต่บุญแต่กรรมเหมือนกันแล้วแต่ดวงของท่านด้วยนะครับ โอเค แต่มีสิทธิ์เจออยู่แล้วเพราะซุคุยุมิเรียง top ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอมีคี2ใบ เปิด7ใบเจอคี2ใบคี2ใบแปะไว้บนสุดครับ ที่เหลือจะไว้ใต้ล่างสุดของกองนะครับ สับก่อนแล้วก็ไว้ใต้ล่างสุดนะครับ ไม่สับ deck นะบอกก่อน ถ้าใครสงสัยหรืองง ก็คือเราเปิดการ์ดบนสุดมา5ใบใช่ไหมครับ ก็5ใบเนี้ยมาสับรวมๆกันแล้วก็ไปไว้ใต้กองแค่นั้นแหละครับ อ่ะก็คือเราใช้ skill กวางเสร็จแล้ว unit ไม่เกิน unit 6ใบในสนามเราจะบวกตัวละ10,000นะครับ10,000 10,000 10,000 10,000 10,000นะครับ skill จากกวางในการใช้ skill เสร็จแล้ว และเซเลนทอมเนี่ย ก็ถ้าเรากด skill ในการ counter blast 1ใบ ก็จะบวก 6,000 แต่ว่าต้อง skill เมื่อตอนลงนะ คือเราลงปุ๊บเราต้องใช้เลย แต่ถ้าเราไม่มี เรามี ดอเตอร์แทนดอเตอร์ขอมีมือ4ใบก็บวก 6,000 แล้วแค่นั้นเอง ง่ายๆ ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ไม่ยากเลย ใช้ง่ายมาก แค่นี้แหละ ก็ skill ของ ซูซาโนะโอะนะครับ ก็ทุกตัวบวก 10,000 ใช่ไหมเว้ยบวก 2,000 นะครับ ก็เซนทอมจากยืน 5,000 ก็จะเป็น 17จิมินี่ยืน 10,000 อันนี้ยืน 10,000 อันนี้ก็จะเป็น 17 เท่ากับเซเลนทอม แล้วก็กวางก็ บวกตัวเลนละ 20,000 อันนี้ก็บวก 10,000 10,000 10,000 10,000 ตี 27 นะครับ สตาร์ 27 boost 20,000 boost 20,000 ตี 27 นะครับ สตาร์ 27 รวมๆก็ตีเลนละ 47,000 นะครับ ไม่รวม trigger 2ใบที่เราจะเช็คได้แน่นอนแบบ 100% นะครับ2ใบคือคีย์เราแปะไว้แล้วจาก skill กวางนะครับ กวางนี่มันเกะกะเกินไปเนาะ เราอยากได้ตัว boost อ่ะ ก็อะไรก็ได้นะครับจิมินี่ ขอเป็นเกรด1 boost ก็ได้ เพราะเราขอเกรด1อยู่แล้ว ตัวอะไรก็ได้นะครับ มีจิมินี่ก็ลงจิมินี่เลยจิมินี่ก็จะเป็นตัว boost 10,000นะครับ เพราะมันไม่ได้พลัง10,000จาก skill กวางเนาะ เพราะว่ามันมาที่หลัง ก็จะเป็นตัว boost 10,000นะครับ ตัว van กับของจิมินี่ boost รวมกันก็จะเป็น36,000นะครับ ได้ trigger 2ใบแน่นอนรับประกันก็คือคีย์2ใบเพราะเราเรียงไว้แล้ว ก็จะรวมเป็น56,000นะครับ รวมของทั้งหมดแล้ว อ๋อขออภัย 58,000เนาะเพราะว่าตัวนี้มันบวกให้ตัวมันด้วย เพราะมันบอก unit ทุกใบผมไม่ได้รวมนะ ขออภัยนิดนึง ก็ประมาณนี้นะ ก็จะตี อันเนี้ยรับประกันว่าตี 67,000ถ้าเราให้ trigger 2ใบ ฝั่งนี้ก็ 67,000เหมือนกันถ้าเราให้ trigger 2ใบ แต่ถ้าเราให้ trigger อย่างละฝั่งก็จะเป็น 57,000นะครับทั้งสองข้าง van ได้2 trig แน่นอน ถ้า trig ที่3มาได้ก็อันนี้คือความคาดหมายที่ผมไม่ได้คิดไว้ แต่ว่ามีสิทธิ์ได้อยู่เหมือนกัน แต่ขอไม่รวมนะ เราจะรวมแค่การที่เราได้แบบ 100%นะ ก็คือคีสองใบสองใบงั้นก็จะตี 38,000รวมคีสองใบก็คือ 58,000นะครับ คือคู่แข่งต้องการมากกว่า 58,000กับเลนทั้งสองฝั่งคือ 57,000หรือ 67,000นะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง ถ้า 57,000ก็ทั้งสองข้าง 67,000ก็ข้างเดียวนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับในการโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่ผมจัดมา และในการที่แข่งไม่สามารถป้องกันได้ก็คือไซเลนทอมนะครับ แต่ถ้าใครอยากใส่ไซเลนทอมเก่าได้นะครับ แต่ก็ ไม่แนะนำ หรือถ้าอยากใส่ก็ตามสบายนะครับ เพราะมันห้ามศูนย์การ์ด แล้วสมัยนี้ก็ เป็น trigger V เนาะชิวมันแรงมาก ก็ถ้าจะใส่ก็แนะนำใส่แค่2ใบนะครับ แล้วก็ใส่เลนทอมใหม่ใบหนึ่งหรือ2ใบนะครับ อย่างละ2ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนที่คุณอยากจะเล่นนะ หรือใครจัด เพราะว่าคนจัดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ไม่มีอะไรละ โชคดีนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่มา ดูกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ และใครที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อดูคลิปต่อไปกันนะ บ๊ายบาย